บักหอยจูบ สุดที่รัก
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องรุ้งซ่าพาแซ่บพามาเก็บผักอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้มาเก็บอันนี้ที่เก็บผักอยู่นี่คือผักหมด้วยจ้ะ หรือที่เรียกว่าผักขมนั่นเอง แล้วก็ไปเก็บพริกค่ะทุกคนค่ะ เก็บพริก วันนี้จะทำแกงอ่อมหอยค่ะทุกคนค่ะ ใส่ยอดพริก ใส่ยอดผักขมนะจ๊ะ พริกปลูกเองนะคะกำลังดก อันนี้พริกซุปเปอร์ฮอตนะคะ ซุปเปอร์ฮอตจะเผ็ดมากค่ะทุกคนค่ะ นี่มีหลานน้อยมาช่วยเก็บนะคะ เก็บเอายอดมันด้วยได้แล้วค่ะพริก หลานสาวน้องปันขวัญค่ะ วันนี้น้องมาช่วยเก็บด้วย เห็นป่าเห็ดคลิปก็อยากเขากล้อง หลังจากนั้นก็ไปเก็บยอดอ่าอันนี้ยอดบักน้ำ ภาษาอีสานเอิญบักน้ำ ภาษาไทยขนาดจะเอิญมาหมากน้ำเต้ามั้งคะนี่ นี่ลูกของเขาบ่เอาค่ะ เอาแต่ยอด จะเอาไปอ่อมใส่บักหอยเนาะ ยอดเขาจะหวานมากเลยนะคะทุกคนและจะอร่อยนุ่มมาก หลังจากนั้นเราก็ไปเก็บทุกคนเคยกินไหม เขาเรียกหมากอะไรเอ่ย ทุกคนเคยเห็นไหม หมากอันนี้เขาเรียกว่าหมากตังกบค่ะ ภาษาอีสานเอ่ยตังกบแต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเอ่ยอย่างนะคะทุกคนค่ะ
ธรรมชาติน้ำหัวน้ำสวนพี่น้องเก็บหมักตังกบมาได้แล้ว
นี่ลูกแดงๆ รสชาติจะหวานฉ่ำมาก
หมักตังกบ
หวานจริงๆ หวานมาก จะมีเม็ดเล็กๆอยู่ข้างในค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมากขอบอกนะ ไปะเราไปเริ่มแกงกันเลยค่ะทุกคนค่ะ เตรียมผักไว้อันนี้ยอดพริกนะคะที่เด็ดมาแล้วก็อันนี้คือยอดบักนามจ้ะ แล้วก็มีใบแมงลักคือผักอีตูนั่นเอง นี่ เอาเลยค่ะ เอายอดพริกลงหม้อเลย ค้างหม้อไว้แล้ว ตัดหอย ตัดก้นหอยเรียบร้อยนะคะ เอาผักสารพัดลงไปเลย เราก็แกงอ่อมไปเลยจ้า ชอบผักเยอะๆค่ะทุกคนค่ะ อ่อมหอยกินผักมันแสบเนาะ ได้แล้ว ตักใส่ถ้วยเลย เดี๋ยวเราจะไปกินกันแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ตักออกมาเลย ร้อนๆจูบแซ่บๆพี่น้องค่ะ มาเด้อไปกินน้ำกันจ้าอ่อมหอย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พอก็ช่องรุ้งซ่าพาแซบอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ รุ้งซ่าพาแซบเย่ ขออนุญาตเลื่อน พี่น้องคะอึดมองยู่มองกินมาลังกินตรงบันไดบันไดเฮี้ยนเจ้าของนะคะทุกคนค่ะ คือแบบว่ามื้อนี้จากที่ไปเก็บบักหอยมานะคะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็เลยว่า จะมากินบักหอยแล้วนะจ๊ะบักหอยจูบหอยขม นี่ค่ะ อืม อืมหอยจูบ กินแก้ข้าวเหนียว มีลูกโดดด้วยนะคะทุกคนค่ะ กว่าจะได้กิน <laughs> ลูกโดดคือเผ็ดแท้ อันนี้คือยอดพริก ยอดบักพริกที่ลุงเก็บมานะคะทุกคนค่ะ อืม จุบหอย หอยนัวค่ะ อืม หอยนัวแห้งแซ่บ นัวน้ำปลาแดก อือหือ เปลือกมัน อืม อืม ตุ่มผัก มีแต่ปลาแดกน้ำนะพี่น้อง มีแต่ปลาแดกน้ำนะ ปลาร้าบอง อืม แม่อัน ปลาร้าบองกินข้าวกับกล้วย อันนี้กล้วยสวนนะจ๊ะ กล้วยสวนเอามาจากเฮียน เอามาจากสวนเอามาจากเฮียนมาสั่น อืม ไม่ค่อย อืม กินข้าวกับกล้วย หวาน เฮ็ดอ่อมนะจ๊ะอ่อมแต่ว่า น้ำเต็ม <laughs> แต่ว่าน้ำเต็มถาม อืม หอยจุ๊บจ้ะหอยจุ๊บ ภาษาไทยเรียกหอยขมนะคะภาษาอีสานเรียกหอยจุ๊บ โอ้ยลูกนี่เขาเบียร์มันไปอัด ใส่ใบชะพูนะคะทุกคนค่ะใส่อันใส่ผักคาด แล้วก็ใส่ผักไอ้ยอดบักพริก อืม สดน้ำ เป็นอ่อมแต่สดน้ำนะคะ อืมอ่อมบักหอย สุดที่รัก มักดูดคักมันบักหอย อืม พี่น้อง แต่ได้หน่อยดูดบ่เป็นเขาบ่ได้กิน บ่ได้กินได้บักหอยใหญ่ขึ้นดูดเก่งคัก ดูดจุบดูดจุบเลย สุดที่รัก อืม อืม แซ่บ มันนัวน้ำปลาแดก อืม ข้าวเหนียว ปลาแดกปลา ปลาแดกปลาอันปลาดุก หอมหอม อืม อืม พี่น้องสดน้ำ นัวคัก นัวแฮง อืม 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 หอยจุบ บางอันมันมีฝาด้วยจ้ะ บางอันฝามันบ่บ่บ่ออก ดูดเข้าไปเจอฝาก็ต้องคายฝาออก เวลาต้อยก้นอ่ะ ต้อยก้นมองนี้ฮะมันกว้างๆด้วยจ้ะ อืม มากมากได้พี่น้องหอยจุบ จูบมือเราเป็นกระเปิ้งก็ได้ ต้องนัวๆปลาแดกเนาะ ปลาแดกมันนัวแห้ง อืม นัวมาก ตะกร้าว่างอันนี้ก็บ่สวยเลยจ้ะ อืมอร่อย ฝีมือเจ้าของเนาะ พี่น้อง ลุงไปงุ้ม เล็บลุงดำเบิดโตดำจนเขียว อัน กินกล้วยอีกก่อน กินกล้วยเบิดสามหน่วยล่ะ กล้วยน้ำว้ากินกับข้าวมันแซ่บเนาะ ลุงเป็นคนมักกินกล้วยกับข้าว อืม รถก็หลายหลายแล่นไปแล่นมา อืม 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 ลูกโดดน้อยๆอ่ะเผ็ดเผ็ดเลย อืม นี่ เผ็ดแห้งเผ็ดจนน้ำตาแตก <laughs> อืม อืม จูบบักหอย บักหอยลุงเลือกเอาตัวนี้ใหญ่ๆ บักหอยแน่นดีดี อืมแซ่บ เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้กินหอยจูบแซ่บๆกินกับข้าวไปหาเองแล้วก็เอามาอ่อมเองแล้วก็กินเองจูบเอง <laughs> แซ่บหลายค่ะคลิปมื้อนี้ลุงขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงในเด้อจ้าเป็นกำลังใจเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ